ทองคำจะไปทางไหนครับ เป็นคำถามนะครับของนักเรียนนะฮะคอร์สเรียนกราฟทางเทคนิคนะครับ แล้วก็ ลูกค้านะครับ ที่สอบถามมานะสำหรับตัว จี โอ ยู ยี่สิบ หรือว่าตัวราคาทองคำนะฮะที่เป็น spot หรือ Gold online นะครับ ผมก็แนะนำว่า แนะนำให้ย่อ long นะฮะแถวๆประมาณสัก หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก stop loss หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด แล้วก็ target หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ แล้วก็ สองพัน จุดนะครับ ก็คือเมื่อวันนี้นะครับ ก็แนะนำตั้งแต่เช้าประมาณ เก้าโมงห้าสิบ นะครับ เพราะช่วงนี้นี่เล่นยากนิดหนึ่งนะครับ เราก็ต้อง อาหาจุดที่ สวิงลงมาข้างล่างนะฮะ แล้วก็ค่อยทำการ long เข้าไป แล้วก็ตั้งจุด stop loss ซึ่งอาจจะโดน stop loss บ่อยนะฮะ มันจะมีจุดจุดหนึ่งที่เราไม่โดน stop loss แล้วก็สามารถที่จะ run trend ได้นะครับ ก็ต้องวางเงินดีๆนะครับในการเล่นนะฮะ จุดที่เรานะฮะ อันนี้ที่นำภาพมาให้ดูนะครับ ก็คือเราแนะนำช่วงเช้านะฮะ ก็คืออยู่แถวๆ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นะฮะ ยังไม่ลงมานะฮะ ช่วงบ่ายประมาณสัก อ่าบ่ายโมงนะครับ ก็ลงมานะครับ อยู่ที่แถวๆประมาณสัก หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ก็โดน target เรานะ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก นะฮะ แล้วเราก็ตั้ง stop loss นะครับ โชคดีครับที่ตั้ง stop loss แล้วมันไม่โดนนะฮะ ก็ไปลงแถวๆ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด เราตั้ง stop loss หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ แล้ว target คือ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ แถวๆแนวต้านเดิมแล้วก็ สองพัน จุดนะครับ แล้วก็ ขึ้นมานะครับ ช่วงกลางคืนนะครับ ขึ้นมาแรงเลยก็คือ hit target เรา หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ หนึ่งพัน แล้วก็ สองพัน จุดนะครับ พอถึงเป้าข้างบนปุ๊บเนี่ยนะฮะ เราก็ดัก short ต่อนะครับ เพราะเห็นกราฟรายนาทีนะฮะ มีการขึ้นมาสูงนะฮะ แล้วก็ทดสอบตัว high เดิมนะฮะ ยอดก่อนหน้านี้ก็คือเหมือน สองพัน จุดที่เป็นจุดที่ ทะลุมี high ใหม่ แล้วก็ทำการ short นะฮะ แล้วก็ ใช้จุด stop loss ก็คือจุด high เดิม นะฮะ ที่ทำไว้ในรายนาทีนะครับ ก็คือถ้าสมมติมีการเบรกก็เราก็ต้องยอมนะครับ เรียกว่าก็เอากำไรส่วนที่ได้จากข้างล่างนะฮะ ไปเล่นในการ short สวน trend นะครับ ใช้เงินบางส่วนในการ short นะฮะ ถ้าได้ไม้ใหญ่ๆ ไม้นี้ลงมาแรงๆ ก็จะได้อีกรอบหนึ่งในการเล่นนะครับ การเทรดยังต้องมีการเก็บกำไรตามทางนะฮะ เพราะว่า run trend ค่อนข้างลำบาก เพราะว่ามันอยู่โซนสูงนะครับ ทั้ง short ทั้ง long นะฮะ ต้องมี stop loss นะครับ ถ้าสมมติสมมติว่าจุดไหนที่ไม่โดน stop loss ก็สามารถ run trend ได้นะครับ เผลอๆอาจจะได้ไม้ home run หรือว่าช็อตใหญ่ๆ สักไม้หนึ่งนะครับ ในการที่ เล่นแล้วไม่โดน stop loss นะครับ บางท่านอาจใช้การ run trend นะฮะก็คือไม่โดน stop loss ข้างล่างแล้วขยับขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะแต่ว่า เนื่องจากทองคำเนี่ยแกว่งค่อนข้างแรงนะครับดังนั้นถ้าสมมุติว่ารอ trigger นะฮะอาจจะมีการลงไปลึกนะฮะแล้วก็เราพลาดการทำกำไรได้นะครับแนะนำว่ารินขายดีกว่านะครับตามจุด ทุกๆแนวต้านนะฮะหรือทุกๆแนวรับก็ปิดออเดอร์ทำกำไรนะครับแล้วก็รอหน้าเทรดใหม่ในการเล่นนะครับก็จะทำกำไร ได้มากกว่านะครับการ run trend เนี่ยอาจจะเสียเปรียบนิดนึงนะฮะในช่วงนี้นะครับ